ค่ะพาไปชมบรรยากาศการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับบริษัท วิทยุการบินและสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่โรงแรมสมายล้านนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายพิสุทธิ์พิสุทธกุลรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นายนพสิทธิ์จักรพิทักษ์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ร่วมแถลงข่าวการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
สำหรับการแข่งขันดังกล่าวนะครับจัดต่อเนื่องมานานกว่า สี่สิบสอง ปีแล้วนะครับเป็นรากฐานของการพัฒนานักกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยซึ่งเริ่มพัฒนานักกีฬาตั้งแต่ในระดับเยาวชนเพื่อสร้างนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมแข่งขัน สามสิบสอง ทีมแบ่งเป็นทีมชาย สิบหก ทีม ทีมหญิง สิบหก ทีมโดยจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สามถึงสิบ มกราคมนี้ครับที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีแล้วก็จะมีการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลแมตช์พิเศษระหว่างอดีตทีมชาติไทยชุดเจ็ดเซียนน่าสนใจทีเดียวนะครับแข่งขันกับนักกีฬาทีมชาติที่ผ่านการแข่งขันวิทยุการบินครับ
ขณะที่รองผู้ว่าราชการเชียงใหม่ระบุว่าขอให้ชาวเชียงใหม่ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับนักกีฬาเยาวชนจากทั่วประเทศ และเข้าชมการแข่งขันได้ทั้งที่สนามแข่งขันและการไลฟ์การแข่งขันผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล
ครับ